สำหรับ AnTuTu เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สิบจุดสี่จุดเก้า คะแนนที่ผมทดสอบได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น ถ้าเทียบกับฝั่ง MediaTek ก็จะประมาณ Helio จี เก้าสิบเก้า จี หนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้นะอ่าถ้า จี เก้าสิบเก้า เนี่ย สี่แสน ต้นๆ ถ้า จี หนึ่งร้อย ก็จะ สี่แสน ปลายๆ คะแนน ซี พี ยู ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนสูงเหมือนกันนะ จี พี ยู หกหมื่นสองพัน Mali จี ห้าสิบเจ็ด เมม หนึ่งแสนหนึ่ง รอมจะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แล้วก็ ยู เอ็กซ์ หนึ่งแสนสี่หมื่น Android สิบห้า หกสิบสี่ บิต ในส่วนของ Storage Test ที่ผมทดสอบได้ หกหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ Multi-Touch Test รุ่นนี้สามารถทัชพร้อมกันได้ สิบ จุด อ่ะ นี่ ทัช สิบ จุดนะครับ อ่า ในส่วนของการทัชคือดีใช้ได้นะ ในส่วนของการทดสอบเล่นเกม คราวนี้เรียกว่าจัดเต็มเลยนะ มี Garena Delta Force ด้วย มา มาดูกัน มาที่ Garena Delta Force ก่อนอื่นนะครับ อ่า ผมจะให้ดูที่ผมเปิดไว้ก่อนนะ ผมจะเปิดโหมดสืบสวน โหมดสืบสวนก็คืออันนี้ นี่ตรงนี้ คือการซูมนะครับ แล้วก็จะมีการช่วยเล็ง นี่ แล้วก็ในส่วนนี้เราสามารถขยายหรือว่าย่อได้ หรือว่าจะเปลี่ยนสไตล์ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ดูตรงนี้นะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมเลือกแบบนี้ก็แล้วกัน ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ถ้าเราเลือกกราฟิกลื่นไหล สามารถเปิด frame rate ได้สูง แต่ในส่วนของ frame rate สูงเนี่ย เท่าที่ผมทดสอบมานะ frame rate จะวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเลือกกราฟิกงดงาม frame rate ปานกลาง frame rate เขาจะวิ่งประมาณอยู่ที่ สามสิบ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้ก็แล้วกัน นี่นะครับ frame rate เมื่อกี้วิ่งถึง สามสิบสาม นะ ก็ได้มากกว่า สามสิบ นิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ผมเปิด Shoulder Trigger ด้วยนะครับ นี่อันนี้ Shoulder Trigger ผมตั้ง L กับ R อ่าเห็นไหม อ่าลองดูนะ นี่โหมดสืบสวน โอเค มา ลุย เรียกว่าเล็งง่ายกว่าเดิมเยอะ
The enemy has taken objective Alpha.
เวลาที่เราเล่นเกมยิงปืนนะ เราก็เปิด Shoulder Trigger นี่เรียกว่าสะใจนะทุกคน นี่ช่วยทำไม
Let's make it quick.
Secure our last sector, whatever it takes. The enemy forces are down to half. This sector will be ours. The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs. Roger that. Artillery barrage incoming. The situation is critical. Stand your ground.
อื้อหื อสะใจเป็นบ้า
Defend at all costs.
มาที่ อาร์ โอ วี แพทใหม่กันบ้าง ในส่วนของเกม Space ผมจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ก็เปิด frame rate อย่างเดียว ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้สูงสุดคือสูง frame rate สูง จากที่เล่นมา frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้ ไปไหนจ๊ะ ดู โอ้โห อืม เปิด <laughs>
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Bloodbath. Double kill. You have defeated an enemy.
<laughs>
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ แบบนี้จบเกม อันนี้ก็คือในส่วนของ อาร์ โอ วี สำหรับ พับ จี Mobile นะครับ ผมจะเปิดโหมดดวงอาทิตย์ออกมา เปิดการช่วยเล็ง โหมดสืบสวน แล้วก็มี Shoulder Trigger นี่ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะ กราฟิกลื่นไหล frame rate Ultra สมดุล frame rate Ultra เอส ดี frame rate สูง โอเค ได้ถึงเท่านี้นะครับ ผมจะเลือกกราฟิกสมดุล frame rate Ultra โอเค มา ในส่วนของ frame rate จะวิ่งอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วก็นี่เห็นไหม เปิด Shoulder Trigger นะทุกคน หืม เอามีอีก มากันเยอะจังเลย ขับอะไรกันอย่างนั้นเนี่ย อ่ะ จะไปให้ได้เลยใช่ไหม อืม มาดู Genshin Impact กันบ้าง อันนี้ผมจะปรับกราฟิกกลาง แล้วก็ frame rate สามสิบ ตามนี้ เพราะว่าผมลองเปิด หกสิบ แล้ว frame rate ก็วิ่งไม่เกิน สามสิบ นะครับ ฉะนั้นก็เปิด สามสิบ ไปเลย อ่า ลองดู อืม
How about this?
กราฟิกกลางก็เล่นได้นะทุกคน เนี่ย อย่างตอนที่ผมเข้า fight เนี่ย ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ frame rate อยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกแบบต่ำสุดนะครับ แล้วก็ frame rate หกสิบ ดูซิจะวิ่งได้เท่าไหร่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด อืม ขึ้นถึง สี่สิบเจ็ด มาลองดูบอสตัวใหม่กันบ้าง อืม เมื่อกี้ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ เลยนะ ฉาก cutscene ฉาก cutscene เนี่ย frame rate หกสิบ เลยนะ เห็นไหม
This calls for some pomp and ceremony. The tidal chorus sings for you.
โอ้โห ไม่เหลือ
The final act is upon us!
โอเค และนี่ก็คือในส่วนของ Genshin Impact นะครับ โดยรวมก็เอามาเล่น Genshin ได้อยู่นะ เน้นปรับต่ำนะครับ แล้วก็เปิด หกสิบ frame rate เวลาที่เราเล่นเกมไปด้วย เราสามารถตั้งค่าให้ไฟกระพริบแบบนี้ได้ด้วยนะ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็จากที่เล่นมา สี่ เกมเนี่ย อุ่นๆ มาทดสอบกันอีกสักเกมหนึ่ง และนี่ก็คือ Call of Duty Mobile ในส่วนของกราฟิกนะครับ เขาจะมีให้เลือกต่ำแล้วก็กลาง frame rate มีต่ำกลางสูง ผมเลือกคุณภาพกราฟิกกลาง frame rate สูง ตามนี้ ในส่วนของ Game Space นะครับ ก็จะเปิด Shoulder Trigger นี่ แค่นี้ มา มาลองดูกัน
Target contested.
Target down.
Friendly Predator missile inbound.
Need backup.
Hardpoint U A V recon. Enemy U A V spotted.
สำหรับ Call of Duty เนี่ย frame rate ก็วิ่งถึง หกสิบ อยู่นะทุกคน เรียกว่าเล่นลื่นเลยนะครับ
Tango down.
แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ เวลาที่เราเล่นเกมยิงปืนใช่ไหม แล้วก็เปิด Shoulder Trigger นะ โอ้โห สะใจ
Hardpoint is ours. U A V recon.
สำหรับการอัปเดตการเล่นเกมของ Neo สาม ห้า จี ก็ประมาณนี้ ในส่วนของคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Neo สาม จี ที ห้า จี มาอัปเดตการเล่นเกมแผ่นใหม่ๆดูบ้าง รอติดตามนะครับ